คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ที่อายุต่ำกว่า1 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม ดูคลิปเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้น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 
สวัสดีครับอยู่ผมสมมอย วันนี้อยู่กับเกม ark อีกแล้ว <laughs> อยู่เกม ark อีกแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมกับเพื่อนก็น่าจะไปลงดันน้ำนะดำน้ำดูปะการังนะครับ ตอนนี้นะพวกผมน่าจะเหลือแค่3ดันนะครับ มีดันในน้ำใต้บาดาลแล้วก็ดันหลังบ้านผมที่มันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้หน้ากากแก๊สแล้วก็ดันหิมะ ทุกคนคงคิดว่าทำไมผมไม่เข้าดันหลังบ้านทีนะ เพราะว่า มันต้องใช้หน้ากากแก๊ส หน้ากากแก๊สนี่มันต้อง craft จาก black pearl ที่มันแบบจากตัวอะไรนะ ปลาหมึกปะ black pearl อะ
Yes sir.
นั่นแหละครับ เพื่อมา craft หน้ากากกันแก๊สแล้วก็ มันสามารถจะลงดันหลังบ้านได้ แล้วก็จะเหลือดันหิมะดันสุดท้ายเพราะว่าดันนี้มันดันยากมาก เพื่อนผมบอกมาว่า ใช้ RPG ยิง monster ในดันนั้นอะไม่ตายอะ RPG นี่ถือว่าเป็น damage หนักสุดแล้วนะในไอเซิร์ฟอะ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็มีดันหนึ่งอะ คือดันนี้จะเป็นดันตรงเกาะกินเนื้อนะครับ คือผมลงดันไปแล้ว แต่ผมไม่ดัดคลิปไว้ ก็ตอนนี้มันจะเหลือแค่3ดันครับ มีดันหลังบ้านผมที่ยังไม่ลงเพราะว่าไม่มีหน้ากากกันแก๊สแล้วก็ ดันใต้น้ำครับ แล้วก็ดันหิมะ
เออสิน
ว่ะ
ที่จริงแล้วเหลือประมาณ5ดันสิน
เหลือประมาณ5 ดัน
ใต้น้ำกับหิมะอย่างละสอง
นั่นแหละครับคุณผู้ชม อย่างละ2
แล้วก็หลังใต้หลังบ้านเราหนึ่ง ตรงกินเนื้อเราลงไปแล้วแต่ไม่ได้อัดไว้
นั่นแหละ ใช่ครับ ผมก็เลยมาไลฟ์ชดเชยตอนนั้นอะเข้าไปดูกันเด้อ แล้วผมมันจะมีแผนว่าจะไปจับตัวไททันอะ ที่เห็นตรงกลางแบบตรงนั้นอะ โอ้โหกูเห็นมันละ <laughs>
เฮ้ย จระเข้แม่งไวชิบหายเลยไอ้เหี้ยไปนู่นแล้ว
มึงลองแข่งกูดูไหม อยากเจอว่ะ ระหว่างเมกาโลดอนมึงกับจระเข้กูใครจะสวบเร็วกว่า หุ้ยตีลังกาโชว์เลย
ของกูมันเร็วนะถ้ากูอัป movement speed ให้มันอะ
หุ้ย หุ้ย แล้วเรือใครวะตรงเนี้ย
เรือกูอะแหละเรือกู้ศพกูเนี่ย
โชว์ทายาท
แม่ง แม่งตีลังกามาด้วยนะ
มึงลองขึ้นหลังกูดิแบบไม่ต้องใช้อานอะมันจะไปด้วยกันได้เว้ย
อ๋อนี่ไอ้ที่เกมมันคราฟไอ้นั่นไว้อะเรือไว้
เอา ไอ้เฮียกูหนักออกไปดิ
กู208อะน้ำหนักตัว
อ้าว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 
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยพิษได้ด้วย
ตายนะเอา
แต่ไม่โดน damage ด้วยนะ
<laughs> กันได้ด้วยไอ้เฮีย ปลาปริญญา
เฮ้ยเรามีบ้านในเกมตัวแบบว่ามาพักหายใจได้อยู่ เพราะว่าพอได้
เนี่ย เฮ้ยอ๋อไอ้เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้เปล่าที่มันแตกกูอะใช่ไอ้ตัวเหี้ยนี่แหละ level 12อะแหละ
อุ้ย
เอาเลย
ตกใจ
เอามันเลยไหมสิน เอาเลยสินไปแล้ว
ค่ะ เฮ้ยไปเหรอไปเหรอไปหนีจากกูเหรอเฮ้ย
เอามันเลยเอามันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันไปมึงแล้วไปมึงแล้วอุ้ยกูดำกูดำ
ปลาหมึกลงดำ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยกูได้แล้วไปไปลงดันกันเถอะ
ได้แค่มึงอะดิ
กูได้แบ็คโฮมาแล้ว
ครบแล้วเหรอ
อืมได้แค่มึงเลย
เออครบแล้วมันถึงมันได้น้อยแต่มันครบคน
มันต้องการ8 อันเลยนะต่อหนึ่งหน้ากาก
ใช่ไงกูได้นี่กูได้ของสำเร็จรูปมาอันหนึ่ง
คือยังไงวะหน้ากากแก๊สสำเร็จรูปเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ตัวฝอยขาวๆอะ ฝอยขัดหม้อ
<laughs> อ๋อ แล้วเราจะไปตอนไหนอะ
ก็รอไงรอมึงมีชุดเลยมึงชุดเสร็จยังอ่ะมึงจะใส่แค่นั้นเหรอ
กูมีแค่กางเกงอะเออ
หายแล้วกูไม่
ถ้าเกิดมึงร้อนขึ้นมาจะเอาไงอะ
มีชุด
กินน้ำ
เราไปฆ่าเพนกวินไหม
ไม่มันไม่ได้แค่ร้อนอย่างนั้นไง
โอ้โห
ไปเข้า
Let's go
เหลื่อมตา ไปหนึ่ง
มา
Let's go
คุณดูเราจะเข้าไปแล้ว
ไปเลย
เอา มาแล้ว let's go
โอ้โฮ เรามี
สว่างจ้า
สิ่งที่เรียกว่าหน้ากาก
ใส่ไหมใส่ไหมเดี๋ยวเจ็บนะ
กูใส่ละ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
go go go
หมีมึงอะเป็นไรหรือเปล่า
มึงไม่เอาคานูมาเหรอ
ไม่
เฮ้ยๆ
ไม่เสกหมีมาวะ
<laughs> ถ้ามันแคบอ่ะกูก็รอเสียข้างในไงแต่
ตัวอะไรอะแมงมุมเหรอ
ข้างในมันมีตัวดักอยู่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันจะปล่อยแมงมุมใส่กูไหมอ่ะ
โอ้ยเชี่ย ปล่อยดิเหลืออะไร
อุ้ยงู
งู
ซุปก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
เวล180เวล184 48นะ <laughs> งู
อุ๊ยงู
งู
งูอะไร
งูมันจ้องอยู่อ่ะ
งูเชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
มึงจ้องกูทำไม
กูก็รอมึงเอาหมีออกมาอยู่อ่ะแต่มึงไม่เอาหมีออกมาสักทีอ่ะตอนนั้น
ยิงแม่งเลย
เฮ้ยมันมามันมา
ยิงเลย
มันมาแล้ว
เอ้ากูเพิ่งกินน้ำไปสองอึกเลยในมุม
เชื่อมันแมลงวันโอ้โหแมลงวัน
มันแรงมาไป 200อ่ะ
แมลงวันเวลร้อย
เฮ้ย รวยเลยไม่ว่าอ่ะคูณสองด้วยอ่ะดิไอ้เหี้ย
อือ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  เข้าไปได้อยู่
งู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 มันจะตอดกู
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงอือ
ไอ้เหี้ยรวย
เหี้ยขนาดปรับเวลสอง
เวล
โอ้แมลงวันแมลงวัน
ปรับเวลคูณสองคุณยังเวล
แมลงวัน
มีมดด้วย
ไม่อัพเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเวล300ไอ้สัตว์แมลงวัน
เฮ้ยงู เออลุย
เฮ้ยหอยทาก
<laughs> ไฟทากอยู่นี่ได้ไงวะ
ทำอะไรดีวะ เนี่ยอยู่เป็นฝูงเลยมึงดูข้างใน
อุ้ย ตกใจ นึกว่าจาชีฟู
อย่ากัดกู เดี๋ยวกอกูแตกไอ้ที่ทำไมตุยตายยากจังวะ
โอ้ยด่านนี้มันโหดจังวะน้อง ใช่ไหมคุณหอยทาก
หอยทากเต็มเลยวะ
เฮ้ยหอยทากมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ทำไมมันกองกันเต็ม เออ
เวล200กว่าๆด้วยนะประเด็น
นี่นี่รวยรวยวิวอัพ
ฮะ หอยทากเวล200เหรอ
ฮะ
เออ
เออ200อ่ะ
204เนี่ยตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยดันแม่งโหดจังวะ เอ้ย follow me bro กด E เลย
หาไอ้ดอก ไอ้ดอกมันเกิดได้ทุกที่ในถ้ำอ่ะแต่มันจะเกิดแค่อันเดียว ต่อหนึ่งครั้ง
โอ้
แมงมุมข้างหลัง
เวลเฮียทำไมเวลหอยมันเยอะเยอะจังวะ
โฮ
เบอร์ทางขวาแล้วกัน
คนรัวปืนกูอะ เออหอยในถ้ำมีแม่งเยอะชิบหายเลย
แม่งอันตรายจัด
ชิบหาย
โดนอะไรโดนอะไร
กูโดน
โอ้โฮเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไอ้เฮียนั่นพ่นพิษใส่
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เรียบร้อยปิดใส่เลยหน้ากากหาย
หน้ากากกูแตก
หน้ากากหาย
ตัวแล้วกูทำไงดีสิน แล้วกูทำไงกันต่อครับ
หน้ากากกูไหม เดี๋ยวกูเสียสละเอง
แล้วมึงจะไอ้นี่ยังไงอะ
ไอเกมเอาไปเสียสละดิ
เอา
กูมี
เออ
ออกก่อนนะ
ยาอยู่อะกูกินยาสู้อยู่
ปิงเกาะกูปิงเกาะกู ปิงเกาะกู2ตัว นาบัดนาว4ตัวละ5ตัวละ
เอาออกออกออกกดออก
ออกให้กูดิ กูออกไม่เป็น
เฮ้ย
กดค้างไว้เหมือนตอนเชิญเข้าแคนอะ
เชี่ยอะไรวะ อะไรนะ
กด E ค้างเหรอ
ใช่ใช่เหมือนตอนเคยเชิญเข้าแคนอะ
ให้กูกดแล้วไอ้เกมกด
เกมกดดิเกมมันต้องเป็นคนถอดให้มึง
ไปออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเจดอกสีแดงข้างหน้า
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่ใช่แค่หมีกูก็จะตาย
ให้กูไปเอาไหม
มีตัวอะไรข้างหน้าไหมล่ะ
แมงป่อง
204
ไหนว่าข้างบนข้างบนมีแต่ใยแมงมุมอ่ะ
220
กูต้องคอยแดกยาไปด้วยกินไปด้วย
กูได้วิทยุกับ โอบูปินขี้กาก
อะไร กูปิ้นอะไรวะ
บูปินวิทยุไอ GPS กับ ที่เก็บเสียงอะเลเซอร์ปืนอะ บูปินสีขาวอะ
หายแล้วเลือดกูกำลังจะ
บูปินสีขาวกากๆเลย โอ้แมงปอกัดกูไม่เข้าโอ้แมงปอกัดกูไม่เข้าโอ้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 
ระวังก่อแตกนะ
เอาเหรอ
ก่อให้มันกัดคือมันน่าจะสลายกองได้ มึงลองดูความคงทนของกองดู มันลดป่ะ
เลือดเหลือครึ่งละ
<laughs> เข้าทางไปทางไหนดีอะ มีสองทางอะ
ซ้ายมีเราไปขวาไหมเราไป
ซ้ายขวา
ขวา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 
ทางที่สว่าง
เฮ้ยกล่อง ASMR ASMR
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไททันนี่วะ
ไหน
กล่องของไททัน
เอาเหรอ โอ้ โหไททันโนซอรัส
Today I witnessed an unforgettable sight.
เอ้ยมันมีไททันทีเล็กเลยเหรอ
ลูก
The extremely rare
ไททันเล็กอะ
ไม่มี
Titanosaurus
กีก้าไง
ไท
vagabondum.
อ๋อ
ไปเร็ว
Essentially a walking mountain,
กีก้า
เฮ้ยมี
Titanosaurus is extremely difficult to put down.
ไอ้ดอกปะไอ้ ดอกปะ
มี airdrop เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ artifact
มีแพ็ก
เฮ้ย artifact
Titanosaurus
ย
นี้เท่จัง วะ
outright immune to
ี
แต่แล้วเว้ย
any sort of narcotic effect.
หมดแล้ว
If ever a creature were too big,
แค่นี้ล่ะหมดละ
ลองสำรวจรอบๆดูดิ
ไป
it would be
สำรวจที่อื่น
หา airdrop สิ
Titanosaurus. You'll hardly see a Titanosaurus with just a
นี่ๆๆเข้า รูนี่
เอ้ย
โอ้
sack on a
ASMR
รูนี่มีแมง
rock.
นานจังวะ
It's
ปอโอ้ อุ๊ย
Size can effectively carry distinct traits related
งู
ข้างหลังข้างหลัง
แมงป่องแมงป่องตะขาบตะขาบ ตะขาบกูแตกกูแตก
such as Utahraptor, Carnotaurus,
ข้างหลังข้างหลัง
and
มันพ่นอะไร
มีแมงมุม
Tyrannosaurus.
สิกูวะหน้ากากกูแตก เลย
It has many similar traits,
มีอันใหม่ปะ
such as general shape and predator patterns,
กูใส่แล้ว
ยิงมาจากแลไก่ ไอ้ตะขาบอ่ะ
but its attacks tend towards
ไอ้เหี้ยกูจะสลบแล้ว
มันจ้องหน้ากูอ่ะ
lightning-fast and beak slashes.
กูเห็นมันกันโอ้เวล200
Phorusrhacidae is an effective combat mount,
โอ๊ย
เฮ้ยระวังพิษระวัง พิษ
particularly for harassing and scouting.
เกือบละเกือบละ
Riders of Phorusrhacidae gain most of the benefits of a fast
กูยิงอยู่กู ยิงอยู่
งูมันติดอะไรอ่ะ
โอ้งูเขียวงูเขียว
งูเขียว
แสดงว่าห้าผู้พิทักษ์แน่นอนคนเนี้ย
<laughs> กูทักอยู่นะ
<laughs> ห้าผู้พิทักษ์
งูเขียว เข้าไปดิไว้เข้าไป
ย้ายของมีก่อน
เป็นเข้าไป
กูกระดึบอยู่
เพราะว่าในที่นี่ไม่มี artifact แค่อันเดียวเหรอมันเกิดหลายที่เหรอ
โอ้โหแมลงเต็มเลยเอ้ยตัวเฮียมาจากไหนวะ
มึงเก็บนั่นก็ได้ เฮ้ยตัวเหี้ยหินอย่ามาใกล้กู
เฮ้ย
หิน
กูตายกูตาย กูตาย โดนมดกัด
โอ้ไม่นะเราต้องว้าไปแน่ๆเลย
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เป็นหัวกู
ชิบหายเลี้ยว
อ่ะ นี่ลองเหยียบหัวกูเข้าไปดิ
ไหนวะ
เหยียบตัวกูขึ้นไปได้ปะ
กำลังขึ้นไป
กูยืนสวยมากยืนเชียว
<laughs> ของยังยันอีกแล้วตั้งแต่ตกลาวาละ กูต้องไปฟาร์มซันตาคลอสใหม่เหรอ
อือฮึนี่มันก็ฟาร์มใน dungeon เนี่ย อาจจะมีของดีอยู่
เร็วๆเลยเร็วๆเลย <laughs> เดี๋ยวมันหายอีก
ขอแป๊บหนึ่งต้องการการเตรียมตัว ผมจะคาบของไป แล้วไปจะไปสนับสนุนคุณ นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะ โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ย กูได้จิบิกิก้า
ฮะ
จิบิกิก้าโนโซลัส
นั่นนครเหรอ
ใช่
มันตกตรงนั้นเหรอ
ใช่มันกูจะไปเอาซันต้านี่แหละมันเลยตก แล้วกูไปเจอนกยักษ์พอดี
<laughs>
ใช่หรือเปล่าจริง
ได้ของปลอบใจอ่ะ
กูจะไปเอาซันต้าแล้วแบบหันไปดูซันต้าแรปเตอร์ใช่ไหมล่ะอยู่ดีแม่งนกยักษ์แม่งก็มา โผล่ในกล้องกูอะ
เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เอามาปลอบใจไงหากีก้าไม่เจอ
ใช่เดี๋ยวมันจะหายอ่ะเดี๋ยวมันจะหายอ่ะ <laughs> รีบๆเลย
ตัวนี้น่าจะหายากเพราะไม่ค่อยมีใครฆ่าแต่หายไปเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> หายไปแบบหายไปเฉยๆอ่ะเป็นไปได้แต่โดนฆ่าไม่น่าได้เพราะมันบินอยู่ตลอด
แล้วก็ได้เตอร์เลอร์เบิร์ดมาละ
มาช่วยกันว่าเกม
เออมารีบเข้ามาเลยอุตส่าห์ว่าจะไปนอนละ เจอเฉยอะครับนกยักษ์
กลัวจะไปนอนละ
<laughs> Where are you?
ต่อไปก็หาเกมฮะรอเกมเราต้องรอเกม
ลงจอดก่อน
มึงไม่เห็นกูจริงเหรอกูไปมาเป็นกองทัพเลย
ลงจอดก่อน
เดี๋ยวละ
ได้เลย
จอดตรง
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ทะเลทราย ไม่ใช่ หาดทรายเอ้ย ไม่ใช่ ช่างแม่ง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้แหละ
บอกกูมาดิ ตรงนี้ตรงนี้
กูว่ากลัวลูกดอกยาสลบธรรมดามาด้วย กูลืมหยิบมาเลย
กูว่าแล้ว อีกก็เรียกศูนย์ตอนนี้ สถานการณ์ผิดพลาด
ไม่ใช่ กูลืมเอาลูกดอกยาสลบเลเวล1มาแต่เลเวล2กูเก็บมาอยู่
มีกี่อันนะมีกี่นัด
43
หน้าไม้อะ หน้าไม้มีกี่นัด
หน้าไม้กู99
โอ้โหเหลือ
โอเคมีหน้าไม้สองอันใช่ไหมครับ
เหลือๆมั้ง ได้
แนะนำ
แล้วก็เปลี่ยนปืนอะ
โอ้โห หมอก
มึงจะนกตัวนั้นไปด้วยเหรอไอรอนเบิร์ดอะ หรือฝากไว้กับกู
Iron Bird มาด้วยก็ได้นะ
Stop stop
ถ้ามึงเรียก
มึงจะฝากนกไว้กับใครกับกูหรือว่าอยู่กับตามมึง
เรียกเลยเรียกเลย
อยู่กับมึงอะ
เรียกเลยเรียกเลย
ไปเลย พร้อมแล้ว
เรียกเลย
อ่ะมานี่มา
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมนานแล้ว
กูพร้อมแล้วนะ
มึงยิงดันให้มันไปข้างบนเลยได้ไหม
มันกำลังไปทางเนี่ย
เออว่ะมันจะ
โดด
ทางบ้านเราอะ
มันกำลังไปทาง ทิศทางไอ้ นั่นแหละ
ไล่มันไป เฮ้ยแต่จะไล่มันทางไหน
มันกำลังไปทางท่าน
กำลังหนี กำลังหนี
ยิงยิงยิง
โอ้โฮ ขนาดนี้เลยเหรอสิน
อ้าวยิงง่ายไงบอกให้ยิงง่ายกู ชิดมันเลย
โดน
เรากำลังตามไป กูจะตามจากข้างล่างแล้วกัน
ยิง
ดูตามจากระยะกลาง
ยิโดน อาจจะสลบก็ได้นะเว้ย
อาจจะยิงไม่โดนแล้วอาจจะตายเฮ้ย
เฮ้ยๆๆๆยัง
มันขี้ตัวเราอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
สลบสลบสลบน้ำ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
น้ำ น้ำ
ไม่น้ำน้ำตื้นน้ำตื้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำตื้นน้ำตื้น
ตกแถวที่กูฆ่าคาโนไว้แล้วใช่ไหม
คุมกันคุมกันคุมกัน
กูลงแล้ว
คุมกันคุมกัน
ตกทางไหนวะ <laughs> พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
ตรงนี้เลยไอ้
ใกล้น้ำใหญ่เหรอ
70-80ตรง เข้ามาอีก
อืม อืมมันหนีตัวเคี้ยอะไรมาวะไอ้อ้วนเนี่ย
ค่าสลบ
<laughs> อันตรายเนี่ยเดี๋ยวกูไปเคลียร์ตัวรอบๆให้เอา
13,000เหรอ
เออค่าสลบ 13,000
ตามมา
กูเอาเลยแล้วกัน
เออว่ะหาเนื้อนอกในสัตว์สักตัวหนึ่งอะกูว่านกสักตัวหนึ่งน่าจะมี
เอาแล้วละ
พาราเซอร์ไงเนี่ยพาราเซอร์เนี่ยมึงเห็นเปล่า
มันไม่มีพิษภัยขี้กากกระลึมกึม
เฮ้ยกูติด
กูติดของจริง
กูไม่ติด
โอเคครับสำหรับวันนี้คนลาไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีดิ
แย่
<laughs>
เย้